Part นี้นะครับจะเป็นการใช้ for loop ทำ wave enemy กันนะครับ อันดับแรกนะครับเราจะไปตรง spawn manager นะครับ เปิด script spawn manager ขึ้นมานะครับ เราจะมาดูตรง start กันนะครับ เราจะเห็นได้ว่านะครับ ตอนนี้ enemy เราเสกด้วยคำสั่ง instantiate นะครับ ซึ่งถ้าเราจะเสก enemy สามตัวนะครับ เราจำเป็นจะต้องใช้ instantiate ถึง สาม ครั้งนะครับ เซฟแล้วเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับ การทำอย่างนี้มันทำให้เกิดความซ้ำซ้อนของโค้ดนะครับ ซึ่งเราจะใช้ for loop ในการวนซ้ำแทนที่เราจะเขียนคำสั่งไปเรื่อยๆนะครับ เราจะใช้ for loop นะครับ โดยการประกาศ for loop อย่างนี้นะครับ แล้วก็การใช้ for loop นะครับ มันจะมีทั้งหมด สาม หลักนะครับ โดยหลักแรกจะเป็นการประกาศตัวแปร แล้วก็อ่าเป็นค่าเริ่มต้นนะครับ โดย i จะเท่ากับจุดเริ่มต้นของการเขานะครับ ซึ่งแทนที่ผมใช้เป็นศูนย์นะครับ แล้วก็นับขึ้นไปเป็นสามนะครับ ก็เป็น i อ่ามากกว่าสาม แล้วก็หลักสุดท้ายนะครับ จะเป็นวิธีการนะครับว่ามันจะทำยังไงให้ถึงให้ตัวเองอ่ะได้ได้ค่าเป็นสามนะครับ ก็คือเป็นในที่นี้เป็น i บวกบวกนะครับ ก็คือเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ให้เรานะครับก๊อปตัวนี้เข้าไปใส่นะครับ อ่าย้ายขึ้นไปใส่ข้างบนนะครับ เพื่อทำการวนลูปนะครับ โดย for loop จะวนคำสั่งที่อยู่ในวงเล็บปีกกานะครับ เป็นเรื่อยๆ จนกว่าจากค่าเริ่มต้นที่ศูนย์ไปถึงค่าที่สามนะครับ โดยผมจะลองทดสอบผลลัพธ์ให้ดูนะครับ อ่าสังเกตได้ว่าตอนนี้เราเป็นสามอันแล้วนะครับ แม้กระทั่งเราใช้คำสั่งตัวเดียว เพราะเราใช้ for loop วนนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะกลับไปที่ตัว spawn manager อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในครั้งนี้นะครับเราจะย้ายฟังก์ชันนะครับลงมานะครับ เราจะทำฟังก์ชันในการเก็บตัวคำสั่ง for loop แล้วก็ instantiate นะครับ เพื่อเราจะทำให้การเรียกใช้ของมันยืดหยุ่นยิ่งขึ้นนะครับ แล้วเราก็ย้ายตัวคำสั่งนี้นะครับ มาทั้งคำสั่งเลยนะครับ และเราก็ประกาศใช้ผ่านตัว spawn enemy ตัวนี้อย่างนี้นะครับ กด save ลองทดสอบผลลัพธ์ดูนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ มันก็ยังทำงานได้เหมือนเดิมนะครับ ต่อไปนะครับ กลับไปที่ spawn manager อีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้นะครับเราจะปรับจำนวน enemy ให้ dynamic นะครับ โดยในครั้งนี้นะครับ ผมจะทำให้ตัวการเสก enemy นะครับ จากที่เดิมที่มัน fix เป็นสามนะครับ สามารถปรับค่าได้ตามต้องการนะครับ โดยผมจะเพิ่มพารามิเตอร์นะครับ เป็น int นะครับ เป็น number of enemy นะครับ แล้วให้เราเอาตัวแปรอ่าพารามิเตอร์ที่เราสร้างมาเมื่อกี้ครับแทนค่าไปในตัวที่สามครับ ค่าสามเมื่อกี้นะครับ จะสังเกตได้ว่านะครับ ตัวที่เราประกาศไปก่อนหน้านี้จะเกิด error นะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับมันต้องการว่าอ่าการเรียกใช้ฟังก์ชันนี้นะครับ จะต้องรับค่าเข้าไปด้วยนะครับ โดยจะรับค่าเป็น int นะครับ ซึ่งในที่นี้เราจะปล่อยว่างไม่ได้นะครับ อย่างอย่างเช่นถ้าเราอยากให้มัน spawn enemy นะครับ เราจะต้องให้ spawn อย่างน้อยศูนย์หรือไม่ก็หนึ่งนะครับ เพราะว่ามันจะต้องรับค่า int เข้าไปในการทำงานในฟังก์ชันของมันนะครับ อันนี้เราจะทดสอบให้ดูกันนะครับ ผมจะปรับค่าตามต้องการดู อ่า จะเห็นได้ว่ามันเกิดมาตัวเดียวแล้วนะครับ enemy แล้วถ้าเราปรับค่าเป็นสองมันก็จะเกิดสองตัวนะครับ อ่า เป็นสองตัวแล้ว ต่อไปนะครับ เราจะทำให้ค่าตัวนี้นะครับ เราจะทำ wave enemy เป็น wave wave แล้วก็ให้มันเพิ่มจำนวนเมื่อเราชนะมันไปกันนะครับ โดยอันดับแรกนะครับ เราจะประกาศตัวแปรก่อนนะครับ เป็น public นะครับ เอ่อ เป็น int นะครับ อันนี้ผมจะใช้เป็น wave number นะครับ โดย wave แรกจะมี enemy หนึ่งตัวนะครับ ให้เรานะครับนำค่านี้นะครับ ไปแทนค่าในตัวนี้นะครับ อ่า แล้วเราก็จะได้ enemy มาหนึ่งตัวนะครับ โดยการทำอย่างนี้นะครับ จะทำให้เราสามารถปรับค่าผ่าน inspector ได้ด้วยนะครับ ก็คือเราจะปรับค่าใส่ enemy ตรงนี้นะครับ ว่าเฮ้ยเราจะใช้หนึ่งตัว หรือสองตัวหรือสามตัว ถ้าสามตัวแล้วก็ไม่ต้องจำเราจะได้ไม่ต้องไปแก้ในตัวอ่าโค้ดสคริปต์ทุกครั้งนะครับ ต่อไปนะครับ ไปตรงอัปเดตกันนะครับ เราจะเช็คจำนวน enemy กันนะครับ โดยตัวนี้นะครับ ผมจะให้ค่า default กลับไปเป็นหนึ่งก่อนนะครับ เรามาดูตรงอัปเดตนะครับ เราจะเพิ่มเงื่อนไขนะครับ ในการเช็คอ่า enemy กันนะครับ เราเราจะใช้ if นะครับ ในการเช็ค enemy กันนะครับ โดยเราจะประกาศตัวแปรสำหรับเก็บค่าตัว enemy ทุกตัวที่อยู่ในซีนกันนะครับ โดยขึ้นไปด้านบนนะครับ เป็น public นะครับ int เป็น enemy เขานะครับ ในที่นี้นะครับ ผมจะเอาตัวแปรที่ผมประกาศเมื่อกี้นะครับมาใช้นะครับ เป็นถ้า enemy count นะครับ เท่ากับศูนย์นะครับ อ่า หมายความว่าถ้าไม่มีศัตรูในแมปจะให้ทำอะไรเป็นการต่อไปนะครับ โดยในที่นี้นะครับเรามีแค่ตัวแปรแต่เรายังไม่ได้รับค่าว่า enemy ในซีนมีกี่ตัวนะครับ เราจะมาทำการรับค่า enemy ในซีนกันนะครับ โดยผมจะอ่าใช้ตัว enemy เขานะครับ เท่ากับ find เอ่อ object นะครับ by type นะครับ โดย find object by type ตัวนี้นะครับ มันจะเป็นตัวที่เราจะเก็บว่าในซีนตอนนี้นะครับว่ามีสคริปต์ที่ฝังด้วย enemy นะครับ ก็คือสคริปต์ตัวนี้กี่ตัวนะครับ ผมมันต้องเป็น off มันต้องเป็น off ขอเช็คแยกเป็น off นะครับอ่า find object of type หรือ by type แล้วนี้ครับ มันจะมีหลายตัวที่คล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ความต่างกันนะครับ เหมือน object อ่า find object of type นี่คือจะ get มาแค่สคริปต์นั้นแค่ตัวเดียวนะครับ แต่ถ้าเป็น find object of type ที่มีตัว s ตัวนี้นะครับ หมายความว่ามันจะเก็บค่ามาเป็น array นะครับ โดยผมจะอ่ารับค่าตัวแปรที่มันฝังสคริปต์ enemy เอาไว้นะครับ แล้วพอมันรับตัว array enemy เข้ามานะครับ สิ่งที่เราจะเอาคือ length ครับ ก็คือความยาวว่าตอนนี้ค่าที่มันเก็บเป็น array ครับ ที่มันเช็คว่าในในซีนของเราอะมี enemy กี่ตัวครับ ความยาวเท่าไหร่ สมมุติถ้ามี สาม ตัว length ก็จะเป็น สาม นะครับ แต่ถ้ามันโดนทำลายมันก็จะเหลือ สอง และถ้ามันโดนทำลายจนหมดมันจะเหลือ ศูนย์ ครับ อ่า เมื่อเราเมื่อเหลือศูนย์ปุ๊บเราอยากให้มันดำเนินการอะไรบ้างนะครับ โดยสิ่งที่ผมอยากให้มันดำเนินการก็คือผมจะให้มันเพิ่มจำนวน enemy ขึ้นไป หนึ่ง ตัวนะครับ ผมก็จะให้เป็น wave บวกบวกนะครับ wave บวกบวกเท่ากับว่า wave number บวกหนึ่งนะครับ จาก หนึ่ง ก็เป็น สอง นะครับ แล้วผมจะให้มัน spawn อีกรอบหนึ่งนะครับ โดยใช้ spawn enemy ตัวคำสั่งเริ่มต้นนะครับ มาใส่ในนี้ครับ เพื่อให้มัน spawn enemy ตามจำนวน wave number นะครับ เราจะมาทดสอบและดูผลลัพธ์กันนะครับจะฆ่า enemy ตัวนี้ทิ้งนะครับ โอ้โอ้มันหลบได้นะครับ อ่ะ เอาใหม่ เอาใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะนี่ดู โอเค ตอนนี้เราชนะมันหนึ่งตัวแล้วครับ อ่า สังเกตว่าเราจะมีศัตรูเกิดขึ้นมาสองตัวนะครับ ใน wave ต่อไปนะครับ ถ้าสมมุติว่ามันตายหมด มันก็จะเกิดมาสามตัวนะครับ และถ้าเราชนะมันสามตัวนี้ มันก็จะมาสี่ตัวนะครับ โดยความยากจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ โดยนอกจากที่ enemy จะเพิ่มขึ้นแล้วนะครับ เราจำเป็นจะต้องมีไอเทม power up เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ โดยผมจะทำการนะครับเสกไอเทม power up นะครับ ให้ spawn ตาม wave ด้วย ไม่ใช่แค่มีแค่อันอันแรกอันเดียวแล้วก็หมด ทำให้เราเล่นยากจนเกินไปนะครับ โดยผมจะกลับไปที่ spawn manager อีกรอบหนึ่งนะครับ ผมจะประกาศตัวแปรสำหรับเก็บ prefab ตัว item power up นะครับ แล้วผมจะให้มันเสกขึ้นผ่านตัวอัปเดตตัวที่มันเช็คว่าเราฆ่า enemy หมดแล้วนะครับ เราจะให้มัน spawn มันไอตัวไอเทมขึ้นมานะครับ โดยผมจะใช้ instantiate นะครับ เป็นตัวใช้ enemy prefab เป็น power up นะครับ อันชื่อตัวนี้ผมว่าตั้งเป็น prefab ด้วยดีกว่าครับ จะได้กันสับสนนะครับ ตำแหน่ง ตำแหน่งนะครับ เราจะให้มัน random เหมือนกับตัว enemy โดยเราจะใช้ฟังก์ชันเดียวกันนะครับ ก็คือ general random position นะครับ อ่า โดยผมจะ generate random position จากผ่านตัวนี้นะครับ พอเราได้ position มาแล้วครับ อันดับต่อไปครับ คือทิศทางนะครับ อันนี้ผมจะให้มันหันทิศไหนก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นผมจะให้ตัวค่าหันเป็นค่าของมันเลยนะครับ กด save นะครับ ให้เราไปทำการทดสอบดูนะครับว่าตัว prefab power up ของเรามันจะได้ spawn ขึ้นมาหรือเปล่านะครับ โดยกลับไปที่ Unity นะครับ อ่า แล้วให้เรานะครับใส่ตัว prefab power up เข้าไปในสล็อตนะครับ กด save ครับ ทดสอบกันนะครับ ปึ๊บ ชนหนึ่ง wave ที่สองเราก็ยังมีไอเทมอยู่นะครับ เก็บใหม่ wave ที่สามเราก็มีไอเทมนะครับ ก็ตอนนี้นะครับไอเทม power up เราก็เสกขึ้นมาใหม่เรื่อยๆตาม wave แล้วนะครับ เพื่อเป็นการอ่าให้เรามีของที่จะสู้กับตัว enemy ที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เราจำเป็นจะต้องมี power up ขึ้นทุก wave นะครับสำหรับ Mechanic Gameplay ก็เบื้องต้นก็จะมีแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับ part นี้ก็จะขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับผม